สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง Razer Hammerhead Pro V2 นะครับ เรียกสั้นๆว่า V2 นะครับ จะให้สังเกตของแท้กับของปลอมนะครับ ระหว่างตัวหนังสือนะครับ ของปลอมจะมีตัวหนังสือที่ไม่ค่อยชัดเท่าของแท้นะครับ ลองดูเปรียบเทียบกันดูนะครับ กล้องของหูฟังของแท้นะครับ จะมีที่ดึงให้นะ ส่วนของปลอมนั้นไม่มีที่ดึงให้นะครับ ของแท้นะครับ ตรงโลโก้ มันจะมีเขียนคำว่า TM แต่เป็นตัวเล็กมากนะครับ นั่นคือของแท้นะครับ ส่วนของปลอมตรงโลโก้จะเห็นคำ TM ขึ้นมานะครับ จะเห็นตัวเป็นตัวใหญ่นะครับ ของปลอม อันนี้เปรียบเทียบให้ดูชัดๆนะครับ ว่าตัวหนังสือของแท้มีความชัดกว่าของปลอมนะครับ แล้วก็มาดูที่เก็บหูฟังนะครับ ของแท้จะมีความเรียบเนียนมากกว่าของปลอมนะครับ และมีสีที่สดกว่านะครับ